ถ้าผมจะถามคุณว่าห่างอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะต้องลาโลกใบนี้ไปจริงๆอะไรคือสิ่งที่เพื่อนๆอยากจะกินเป็นครั้งสุดท้ายและที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือนักโทษประหารผู้เรียกร้องความสุขบนปลายลิ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจากโลกใบนี้ไปและเชื่อหรือเปล่าครับว่าก่อนที่นักโทษประหารจะถูกประหารชีวิตลงเนี่ยพวกเขาจะได้รับอนุญาตเป็นพิเศษให้ขออาหารครั้งสุดท้ายอะไรก็ได้ที่อยากกินชนิดที่ว่าอยากกินอะไรขอมาได้เลยหรือที่เรียกกันว่าอาหารมื้อสุดท้ายของพวกเขาซึ่งจะมีใครและอาหารที่ขอนั้นจะน่ากินขนาดไหนนะครับเราลองไปชมกัน อันดับที่ ยี่สิบห้า เท็ดบันดี้ และสำหรับชายคนนี้นะครับเคยต้องคดีอะไรมาเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันซึ่งก่อนวันที่เขาจะไปดีเจ้าหน้าที่ก็ถามเขาว่าคุณต้องการอาหารมื้อสุดท้ายอะไรหรือสั่งมาได้เลยแต่เขาคนนี้นะครับกลับปฏิเสธอาหารมื้อพิเศษนี้เขาจึงได้รับอาหารมื้อสุดท้ายตามธรรมเนียมไปก็คือสเต็กเนื้อโคขุนไข่ดาว over easy ที่ทอดสองด้านแบบไข่แดงไม่สุกรวมไปถึง hash brown ขนมปังเนยและเยลลี่ตบท้ายด้วยนมตามด้วยน้ำผลไม้ให้เป็นอาหารมื้อสุดท้ายละกัน อันดับที่ ยี่สิบสี่ ลอนนี่ เลกาเนอร์ ส่วนเขาคนนี้นะครับเคยต้องคดีอะไรเรื่องอะไรผมขอไม่พูดถึงละกันแต่จะพูดถึงเรื่องอาหารการกินของเขาก่อนที่เขาจะไปที่ชอบที่ชอบซึ่งเขาคนนี้นะครับได้บอกกับเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเขาว่าเขาอยากกินกุ้ง lobster พายแอปเปิลไอศครีมวานิลาและทั้งหมดนี้นะครับขอทานไปดูหนังไปด้วยได้ไหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาได้รับสิทธินั้นในทันที อันดับที่ ยี่สิบสาม ทิโมธี แม็กเวย์ สำหรับนักโทษคนนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการจะกินก่อนที่เขาจะไปดีเนี่ยก็คือไอศครีม Ben and Jerry รสมิ้นท์รวมไปถึงช็อกโกแลตชิพนะฮะเรียกได้ว่าของคาวไม่ต้องจัดของหวานเลยละกัน อันดับที่ ยี่สิบสอง ลิกกี้เลเลตเตอร์ ดูจากหน้าตาแล้วนะครับผมไม่ต้องบอกก็พอจะเดาได้ว่าเขาต้องคดีอะไรแต่นั่นก็คงไม่สำคัญเท่าสิ่งที่นักโทษคนนี้ขอก่อนที่เขาจะไม่ได้อยู่แล้วซึ่งสิ่งที่เขาอยากกินนั้นก็คือสเต็กไก่ทอดเครื่องดื่มไวน์ cooler รสเชอร์รี่เรียกได้ว่าเป็นอาหารที่น่าจะอร่อยน่าดูเลยนะฮะนั่นน่ะ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด จอห์นเรเกซี ส่วนนักโทษคนนี้นะครับเขาบอกกับเจ้าหน้าที่ผู้คุมว่าก่อนที่เขาจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะกินมากที่สุดก็คือกุ้งทอด ยี่สิบ ตัวไก่ทอด เค เอฟ ซี สูตรดั้งเดิม หนึ่งถังเฟรนช์ฟรายหนึ่งถังสตรอเบอรี่อีก สาม กิโลเรียกได้ว่าจัดชุดใหญ่อิ่มยาวเลยฮะงานนี้ อันดับที่ ยี่สิบ วิกเตอร์เฟกเออร์ สำหรับนักโทษคนนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการจะกินเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือมะกอกหนึ่งลูกเท่านั้นแหมเรียกได้ว่าจัดใส่จานมาอย่างสวยงามพร้อมรับประทานเลยฮะแต่ไม่รู้ว่างานนี้จะอิ่มหรือเปล่านะฮะเนี่ย อันดับที่ สิบเก้า สตีเฟน แอนเดอร์สัน ส่วนนักโทษคนนี้นะครับก็บอกว่าอาหารที่เขาจะกินก่อนที่เขาจะตายเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชย่างสองอันคอตเทลชีสลำข้าวโพดและข้าวโพดผสมกันตบท้ายด้วยไอศครีมช็อกโกแลตชิพนะฮะเรียกได้ว่าเป็นของที่น่าอร่อยเลย อันดับที่ สิบแปด แองเจิลนิส ดีเอฟ สำหรับนักโทษคนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ผู้คุมก็ถามเขาว่าคุณอยากกินอะไรอร่อยๆก่อนตายหรือเปล่าซึ่งเขาคนนี้นะครับก็บอกว่าเขาไม่ต้องการรับประทานอะไรเลยแต่เขาก็ได้รับสิทธิ์เสิร์ฟอาหารของนักโทษแทนแต่นักโทษคนนี้นะครับเขาก็ปฏิเสธไม่ทานอยู่ดีและอาหารมื้อสุดท้ายเขาก็อดไม่ได้กินอะไรเลย อันดับที่ สิบเจ็ด ไอรีน วอร์นอส ส่วนนักโทษหญิงคนนี้นะครับเขาไม่ต้องการทานอะไรก่อนตายนอกจากกาแฟหนึ่งแก้วเท่านั้นสงสัยจะง่วงนะฮะเนี่ย อันดับที่ สิบหก บูโน่ ฮัมแมน สำหรับนักโทษชายคนนี้นะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาขอกินก่อนที่เขาจะตายนั่นก็คือมะกอกถั่วลันเตาอบเนยเฟรนช์ฟรายไก่อบเชอร์รี่และเค้กเท่านั้นนะฮะ อันดับที่ สิบห้า ชานพีซ ส่วนนักโทษคนนี้นะครับก่อคดีอะไรมาไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเอาเป็นว่าก่อนที่เขาจะโดนลงโทษเนี่ยมีการบันทึกไว้ว่าเขาขอกินไข่และเบคอนจากผู้คุมและช่วงเช้าของวันนั้นนะครับเขาทานไข่และเบคอนเข้าไปเป็นจำนวนมากจนทำให้เขาอ้วกแตกอ้วกแตนเลยฮะงานนี้ อันดับที่ สิบสี่ แกลี่ไฮนิก และสำหรับนักโทษชายคนนี้นะครับก่อคดีอะไรมานั้นผมไม่อยากจะพูดถึงหรอกแต่ที่แน่ๆนะครับเขาถูกตัดสินโทษชีวิตไปแล้วซึ่งผู้คุมก็ใจดีนะครับให้กินอาหารมื้อสุดท้ายสุดพิเศษที่สุดแต่นักโทษคนนี้นะครับขอกินเพียงพิซซ่าสองชิ้นและกาแฟสองแก้วเท่านั้น อันดับที่ สิบสาม คาร่าเฟย์ทักเกอร์ ส่วนนักโทษหญิงคนนี้เนี่ยไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่สลัดผักกับน้ำสลัดและกล้วยก็พอ อันดับที่ สิบสอง มาร์คดีนชวับ สำหรับนักโทษชายคนนี้นะครับขอกินของโปรดที่เขาชื่นชอบมากที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายก็คือเบคอนไส้กรอกไข่ดาวแฮชบราวน์ขนมปังทาเนยพร้อมกับนมช็อกโกแลตเรียกได้ว่าอิ่มนี้อิ่มยาวแน่นอนครับกับมื้อนี้ อันดับที่ สิบเอ็ด เออร์ฟอร์เลส สำหรับนักโทษคนนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการกินก่อนที่เขาจะตายนั่นก็คือสเต็กพาสต้าผลไม้มะเขือเทศแตงกวาเค้กช็อกโกแลตตบท้ายด้วยนมนะฮะเรียกได้ว่าเข้ากันเป็นอย่างดีเลยทีเดียว อันดับที่สิบ เทเรซา ลูวิส ส่วนเขาคนนี้นะครับต้องการกินอะไรเป็นพิเศษไม่กี่อย่างนั่นก็คืออกไก่ทอดสองชิ้นถั่วลันเตาอบเนยเค้กรวมไปถึงช็อกโกแลตนะครับ อันดับที่เก้าเวม่าบาฟิส ส่วนนี้ก็เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับที่โดนกับเขาด้วยเหมือนกันซึ่งเธอเนี่ยก็ขอกินของกินดีๆก่อนตายไม่กี่อย่างนั่นก็คือชีสนูเดิลกับโค้กเท่านั้นนะฮะ อันดับที่แปดออสการ์เลโบลิน สำหรับเขาคนนี้นะครับก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆเลยซึ่งเขาก็อยากกินอะไรเป็นพิเศษก่อนที่เขาจะไม่อยู่แล้วและก็มีไม่กี่อย่างนั่นก็คือสเต็กริบอายสุกปานกลางมันฝรั่งอบเนยและ sour cream สลัดผักกาดแก้วแตงกวามะเขือเทศรวมไปถึงขนมปังกระเทียมและโคคาโคล่าขวดหนึ่งนะฮะ อันดับที่เจ็ดริชาร์ดมาเตอร์สัน ซึ่งชายคนนี้นะครับก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเมื่อเขาไม่อยู่แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็ขอกินอะไรอร่อยเป็นครั้งสุดท้ายละกันซึ่งเขาก็จัดไปนะครับกับชุดอิ่มใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไก่อบมันบดและน้ำกีวีน้ำแครอทนะครับรวมไปถึงขนมปังแผ่นและกัน อันดับที่หกวิลเลียมแครี สำหรับผู้ชายคนนี้นะครับขอกินอาหารเป็นครั้งสุดท้ายไม่กี่อย่างนั่นก็คือพิซซ่าขนาดกลางหน้าไส้กรอกและเปปเปอโรนีปีกไก่ทอดกับซอสรวมไปถึงน้ำอัดลมขวดใหญ่นะฮะ อันดับที่ห้าแบรนดอนโจน สำหรับเขาคนนี้นะครับปฏิเสธที่จะร้องขออาหารมื้อสุดท้ายเขาไม่ต้องการกินอะไรเลยนอกจากอยู่เฉยๆแต่เขาคนนี้นะครับก็ยังได้รับเมนูมาตรฐานก็คือข้าวกับไก่ผักสดถั่วขาวขนมปังข้าวโพดพุดดิ้งขนมปังและผลไม้นะครับรวมไปถึงน้ำผลไม้ด้วย อันดับที่สี่ทาวิสไฮสัน ส่วนชายคนนี้นะครับก็เช่นเดียวกันเขาปฏิเสธที่จะร้องขออาหารมื้อสุดท้ายเพราะฉะนั้นนะครับเขาจึงได้รับเมนูมาตรฐานก็คือ meatloaf ซึ่งเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์บดผสมกับเครื่องปรุงอีกทั้งยังมีน้ำกีวีมันบดถั่วแครอทถั่วแดงขนมปังข้าวโพดพุดดิ้งขนมปังตบท้ายด้วยน้ำส้มให้กินเป็นมื้อสุดท้ายนะฮะ อันดับที่สามคอยเวสบูฟ สำหรับเขาคนนี้นะครับต้องการจะกินของอร่อยๆเหมือนกันเขาขอไก่อบมันบดน้ำกีวีถั่วแขกถั่วตาดำขนมปังแผ่นเค้กส้มและเครื่องดื่มอะไรก็ได้จัดมาเลย อันดับที่สองอดัมวอส สำหรับนักโทษคนนี้นะครับก็ไม่ได้ขออะไรมากมายไม่กี่อย่างไม่ว่าจะเป็นทาโก้กับเนื้อซอสรวมไปถึงถั่วรวมข้าวโพดถั่วบดและเครื่องดื่มอะไรก็ได้แล้วแต่ อันดับที่หนึ่ง ปาโบวาสเกส ส่วนเขาคนนี้นะครับก็ไม่ได้ขออะไรมากมายแต่เอาที่พออิ่มนิดอิ่มหน่อยก็พอไม่ว่าจะเป็นสเต็กข้าวผักรวมถั่วลันเตาขนมปังแผ่นบราวนี่บัสเตอร์รวมไปถึงเครื่องดื่มอะไรก็ได้น้ำเปล่าหรือชาน้ำพันก็ได้นะฮะ เรียกได้ว่านักโทษแต่ละคนเนี่ยขออะไรน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยและถ้าเป็นคุณล่ะครับคุณจะกินลงหรือเปล่าครับสำหรับมื้ออาหารสุดท้ายมื้อพิเศษแบบนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือ ยี่สิบห้า อาหารพิเศษที่นักโทษขอกินเป็นครั้งสุดท้ายคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ